สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองจันทบุรี ในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกลระดับอำเภอเมืองจันทบุรี ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ การอบรมพัฒนาบุคลากร โครงการประชุมปฏิบัติการจัดทำแผนการสอน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยใช้วิธีการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ โครงการประชุมปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาการเรียนรู้ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของสกรระดับอำเภอเมืองจันทบุรีโครงการอบรมการจัดทำและพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ เรียนดีมีความสุข สกรระดับอำเภอเมืองจันทบุรี กิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต หนึ่ง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสู่ชุมชน จัดกิจกรรมหมุนเวียนหนังสือสู่เรือนจำจังหวัดจันทบุรี หนังสือดีสู่ชุมชน สร้างสังคมแห่งการอ่าน ตู้หนังสืออัจฉริยะ Tell Book and Smart อดีตเคยสำคัญ ปัจจุบันให้ความรู้ ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด หนูน้อยปฐมวัยใส่ใจการอ่าน ส่งเสริมอาชีพจากการอ่านให้ผู้สูงอายุ เป้าหมาย สี่พัน คน ผลการดำเนินงาน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม สี่พันห้าร้อย คน สอง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตในห้องสมุดประชาชน จัดกิจกรรมยอดนักอ่าน อ่านแลกแต้ม แถมของรางวัล รับบริจาคหนังสือสู่ชุมชน บิงโกคำควบกล้ำ วงล้ออนาคตคุณคือใคร คำขวัญในจังหวัดจันทบุรี ตอบปัญหาสารานุกรมเยาวชนไทย ดี ไอ วาย สร้างอาชีพจากการอ่าน และส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เป้าหมาย แปดพัน คน ผลการดำเนินงาน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม แปดพันสองร้อย คน การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง หนึ่ง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จัดกิจกรรมอบรมพัฒนาทักษะชีวิต การดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพร สมุนไพรสร้างอาชีพ และอบรมพัฒนาทักษะชีวิต การดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพร สู่สมุนไพรสร้างอาชีพ เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน ผลการดำเนินงาน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม สองร้อยสิบ คน สอง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จัดกิจกรรมศึกษาเรียนรู้ พัฒนาสังคมและชุมชน ส่งเสริมการเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมศึกษาดูงาน ด้านการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ เพื่อสมุนไพร และการปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เพื่อสร้างรายได้ หลักสูตร การอบรมให้ความรู้การศึกษา เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การปลูกพืชสมุนไพร เป้าหมาย หนึ่งร้อยสิบ คน ผลการดำเนินงาน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน สาม การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมอบรมการเกษตรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างรายได้สู่ครัวเรือนอย่างยั่งยืน และศึกษาดูงาน แนวทางการน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาอาชีพ เพื่อการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน หลักสูตร การศึกษาเรียนรู้ แนวทางการน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาอาชีพ เพื่อการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนเป้าหมาย หนึ่งร้อยสิบ คน ผลการดำเนินงาน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน สี่ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน สี่จุดหนึ่ง กิจกรรม หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ จัดสอนหลักสูตรการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน เป้าหมาย สิบแปด คน ผลการดำเนินงาน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามสิบ คน สี่จุดสอง กิจกรรมชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป จัดสอนหลักสูตร การถักกระเป๋าเอ็นปอกระเจา การสานผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก การทำกระเป๋าจากหวายเทียม การทำขันโตกจากหวายเทียม การทำตะกร้าจากหวายเทียม และอาหารเพื่อสุขภาพ เป้าหมาย หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ผลการดำเนินงาน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน สี่จุดสาม กิจกรรมวิชาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง จัดสอนการสานผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก การทำตะกร้าจากเสื่อกก การทำขนมคุกกี้ การจัดดอกไม้สด การทำดอกไม้จากลวดกำมะหยี่ การทำพรมเช็ดเท้าจากห่วงผ้า การถักกระเป๋าเอ็นปอกระเจาการทำขนมไทย การเพ้นลายเสื่อกกการทำเปลจากห่วงถุงเท้า การทำปิ่นโตจากหวายเทียม การทำปอเปี๊ยะทอดสามไส้ การผูกผ้าในงานพิธี การทำขนมและอาหารว่าง การสร้างผลิตภัณฑ์จากศิลปะบนผิวน้ำ เป้าหมาย สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน ผลการดำเนินงาน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามร้อยหก คน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ หนึ่ง จำนวนนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองจันทบุรี ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งพันยี่สิบเก้า คน ผู้จบการศึกษา สองร้อย คน ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งพันเก้าสิบเก้า คน ผู้จบการศึกษา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน สอง กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน อบรมพัฒนาทักษะความรู้ สร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด สู่ห้องเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติด และพัฒนาทักษะด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ไอ ซี ที อบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด หลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ ค่ายวิชาการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบระดับชาติ เอ็นเน็ต อบรมสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และประกวดโครงงานห้องเรียนสีขาว อบรมการเรียนรู้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ควรรู้ แข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด สกรเมืองจันทบุรีเกม โครงการจิตอาสา สกรศึกษาประวัติศาสตร์ สู่การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อบรมพัฒนาทักษะชีวิต ป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม น้อมบูชาบูรพาจารย์ นำสู่ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ อบรมพัฒนาทักษะชีวิต ตระหนักรู้เท่าทันพิษภัย และโทษของบุหรี่ไฟฟ้า อบรมการดับเพลิงขั้นต้น และการอพยพหนีไฟในสถานศึกษา โครงการศึกษาเรียนรู้ ด้านการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์พืชสมุนไพร การปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เพื่อสร้างรายได้สู่การดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อบรมพัฒนาทักษะชีวิต เยาวชนรุ่นใหม่ ใส่ใจสุขภาพ เรียนรู้เพื่อรัก อย่างปลอดภัย ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา อบรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ การสานที่ใส่แก้วเยติจากหวายเทียม การทำผลิตภัณฑ์จากเสื่อกก การสร้างผลิตภัณฑ์จากศิลปะบนผิวน้ำ และการทำผ้ามัดย้อม สาม การประเมินเทียบระดับการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามจุดหนึ่ง การประเมินเทียบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สมัครจำนวน สิบเก้า คน จบการศึกษา สิบแปด คน ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สมัครจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน จบการศึกษา สิบเจ็ด คน สามจุดสอง การสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการสอบจำนวน สาม ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ผู้สมัครสอบ สามสิบเอ็ด คน ครั้งที่สอง ผู้สมัครสอบ สิบสาม คน ครั้งที่สาม ผู้สมัครสอบ หก คน ไม่มีผู้ผ่านประเมิน แปด รายวิชา ความสำเร็จของสถานศึกษา หนึ่ง รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีที่สี่ติดต่อกัน สอง โล่ประกาศเกียรติคุณ หน่วยงานที่สนับสนุนการจัดกิจกรรมชุมนุมผู้บังคับบัญชาลูกเสือแห่งชาติ ครั้งที่ หก อินทบาไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ สาม รางวัลโล่มาตรฐานชมรมอาสายุวกาชาด เก้า ปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ รางวัลโล่เชิดชูเกียรติ เป็นหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนและเข้าร่วมโครงการกาชาดหัวใจครู เพื่อเด็กและเยาวชนไทยอ่านออกเขียนได้มาอย่างต่อเนื่องครบ สาม ปี ห้า เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ รางวัลปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หก รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันร้องเพลงพระราชนิพนธ์และเพลงลูกทุ่ง ในโครงการมหกรรมวิชาการ เปิดโลกการศึกษา สกรจันทบุรี ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ็ด นางสาวปานไพลินแตงเพชร ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น คณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับโล่เกียรติคุณจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แปด นางสาวสลินทิพย์ ประหยัด ได้รับรางวัลอาสายุวกาชาดดีเด่น เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เก้า นางสาวอนงนาถ เหลี่ยมฤดี ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น จังหวัดจันทบุรี ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบ นายสรัญพงษ์ ขัตติยนนท์ ได้รับรางวัลที่สาม ประเภทครู กศน.ตำบลดีเด่น ในการคัดเลือกการปฏิบัติงาน สกรดีเด่น ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด